ดีแค่ไหน ถ้าคลินิกนัดลูกค้าได้มากขึ้น ในเวลาที่เท่าเดิม เดิมทีคลินิกนัดได้เพียง สี่ คนต่อชั่วโมง แต่หลังจากปรับระบบสามารถนัดได้ถึง หก คนต่อชั่วโมง เคล็ดลับคือการใช้ข้อมูล Standard Time ของแต่ละหัตถการ เพื่อวางแผนตารางนัดหมายแบบมีระบบ เริ่มต้นง่ายๆ โดยประมาณระยะเวลามาตรฐานของแต่ละหัตถการ แล้วนำมาใช้เป็นพื้นฐานในการจัดสล็อตนัดหมาย เช่น ช่วง เก้า โมงถึง สิบ โมงสำหรับเคสเปลี่ยนเครื่องมือ เคสละ สิบ นาที ลงนัดได้ หก คนเต็มชั่วโมง ก่อนหน้านี้เรากำหนดไว้คร่าวๆ ว่า หนึ่ง ชั่วโมงนัดได้แค่ สี่ คน เพราะไม่มีข้อมูลเวลาชัดเจน จึงกลัวว่าหากลงมากว่านั้นจะให้บริการไม่ทัน แต่เมื่อใช้ Standard Time เข้ามาช่วยจัดตาราง เราสามารถลงนัดได้มากขึ้น โดยไม่เสียคุณภาพ และลดการสูญเสียเวลาได้จริง เทคนิคนี้เราใช้จริงและพิสูจน์ผลลัพธ์มาแล้ว ผ่านการพัฒนาระบบที่ตอบโจทย์คลินิกทันตกรรมโดยเฉพาะ แล้วคลินิกของคุณล่ะ มีเทคนิคแบบไหน แลกเปลี่ยนไอเดียกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ หากมีปัญหาเรื่องระบบคิว ทักมาสอบถามได้ ยินดีให้คำแนะนำครับ